ครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่า
ครับ
เราเลือกลูกกุ้งยังไงชามกุ้ง
ค่ะ
อืม
ไงคราวนี้เราเลี้ยงเป็นแล้วฮะแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมามันไม่โตสักทีครับพี่หมอ
อ่า อืม ตอนแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่า อะไรที่บ้างที่ทำให้กุ้งไม่โต
ครับ
ค่ะ
นะหนึ่ง สิ่งแวดล้อม
อืม
สองสายพันธุ์
ครับ
ค่ะ
สามอาหาร
อืม
หลักๆก็คือสามอย่างเนี้ยที่จะทำให้กุ้งไม่โตแล้ว
อืม อืม
ครับ
ก็อีกหนึ่งก็คือโรค
อืมพี่
อืม
อ่า
หมอคะแต่ว่าวันนี้ที่เรามาจังหวัดจันทบุรีดูแล้วบรรยากาศก็จะครึ้มๆตลอดมีฝนตกบ้างปล่อยๆแสดงว่าที่เนี่ยพี่หมอก็จะต้องเลี้ยงกุ้งในช่วงหน้าฝนอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเราก็เลี้ยงทั้งหน้าร้อนหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาว
ค่ะ
อืมแต่ละฤดูนี่
แต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาของเกษตรกรเหมือนกันพี่หมอมีวิธีการจัดการยังไงคะเลี้ยงกุ้งหน้าฝน
อืม คือหน้าฝนปัญหาหลักๆก็คือปริมาณฝนที่ตกลงมาเยอะ
ครับ
ค่ะ
จะทำให้เราใส่แร่ธาตุต่างๆไม่ทัน นะแล้วก็คือกุ้งก็จะอาจจะสะดุดไปบ้างเขาเรียกกินสะดุด
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องไฟฟ้าอาจจะดับ
ค่ะ
ดับติดดับติดถี่มากพอดับทีเครื่องตีน้ำก็กว่าจะเริ่มทำงานอีกทีนึงก็
อืม
ทำให้ออกซิเจนในบ่อต่ำ
อื
อะไรเงี้ยนะ
อืม
ม
ก็คือหน้าในความยากของหน้าฝนอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่แต่ละฤดูก็จะต้องมีการจัดการที่แตกต่างกันไปอัน
อ่าใช่
ค่ะ
นี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละทุกท่านด้วย
ครับ
ค่ะ
ที่ดูกันนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เมื่อกี้ที่พี่หมอบอกว่ามีเรื่องของพันธุกรรมผมเป็นยังไงครับพี่หมอ
อา คือพันธุกรรมกุ้งมีส่วนอย่างมาก
ครับ
นะในการเจริญเติบโตของกุ้งฉะนั้นที่ฟาร์มเราจะเน้นกุ้งที่เป็นสายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศ
อ
ก็คือแล้วก็หรือว่าถ้าเป็นในประเทศก็เป็นที่เขาพัฒนาพันธุ์มาระยะเวลาที่หลายปีแล้ว
ืมครับ ครับ
นะเราจะไม่ใช้เขาเรียกกุ้งจากบ่อดิน
ค่ะ
คือกุ้งจากบ่อดินนี่หมายถึงว่าคนที่เอากุ้งซื้อกุ้งโตๆจากบ่อดินไปแล้วก็ไปทำ
อืม
ไปเลี้ยงอีกหน่อยนึงแล้วให้เขาออกไข่แล้วก็มีลูกตืรงนั้นคือ
อ ม
ค่ะ
สายพันธุ์มันจะแกว่งมากแล้วความสม่ำเสมอมันไม่มีที่ฟาร์มก็เราก็จะไปเน้นหนึ่งสายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศกับ
อืม
ครับ
สายพันธุ์ในประเทศแต่ที่พัฒนามายาวนานแล้ว
อ
และเป็นบริษัทื
ม
ที่พัฒนามายาวนานแล้ว
ค่ะ
ครับแล้วคราวนี้เราได้สายพันธุ์ที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยเราประเมินยังไงครับพี่หมอว่าเอ๊ะเนี่ยถึงเวลาเท่านี้แหละมันโตหรือไม่โตครับ
นะครับ ก็หลักๆง่ายๆก็คือ60วันต้องหลุด100ตัว
อ่า
อืม
ถ้ากุ้ง60วันหลุด100ตัวคือมีการความโตเขาเรียกว่าระดับมาตรฐานผ่าน
ครับ
ค่ะ
มาตรฐาน
ครับ
คือบางชุดอาจจะ60วันไป60ตัวเลยอันนั้นก็คือเป็นเรื่อง ของการเลี้ยงที่ดี
อ่
ค่ะ
อาหารที่มีคุณภาพและสายพันธุ์ที่เหมาะสม
าสาย พันธุ์ที่ดีใช่ไหมครับ
อ่า
ครับอย่างที่หมอบอกว่า100ตัวหลุด100ตัว100ตัวหลุด100ตัวคือเป็นยังไงฮะ
คือ60วันก็คือได้
100ตัวต่อกิโลกรัมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
100ตัวต่อกิโลกรัมก็คือ 10กรัม
อ๋อ
อืมเพราะ
นะ
เราต้องเอา
ฉะนั้นก็ดูง่ายๆ ถ้าเกิดเลี้ยงไป2เดือนแล้วยังไม่หลุดไซส์100ตัวต่อ
ครับ
ตัว
กิโลกรัมนี่ก็คือ
คือเข้าเขตโตช้า
เข้าเขตโตช้าเลยใช่ไหมคะค่ะ
อืม
ก็แล้วก็พี่หมอยังทิ้งท้ายไว้ประเด็นหนึ่งที่พี่หมอบอกว่านอกจากสภาพแวดล้อมพันธุกรรมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เลี้ยงไม่โตนั่นก็คือ
โอ้
หนึ่งสภาพแวดล้อมพันธุกรรมอาหารแต่ที่สำคัญที่สุด
แล้วก็โรค
สำคัญที่สุดเลย
อีกอย่างถ้าณจุดนี้ก็คือเรื่องโรค
โห
ซึ่งโรคที่ทำให้กุ้งไม่โตแล้วแตกไซส์เราก็คือ
อืม ครับ
EST
อืมวันนี้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปไข
ค่ะ ใช่ เพราะว่าประเด็นเรื่องโรคนะคะเป็นประเด็นที่น่าหนักใจมากๆของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งของเราเลยเขาบอกว่า
ข้อข้องใจ ครับ ใช่หลายคนปวดหัวคุมขมับ
เครียดมากไม่รู้จะทำยังไง <laughs> วันนี้ไม่ต้องปวดหัวแล้วเดี๋ยวพี่หมอคนนี้นี่แหละจะมาไขข้อข้องใจแล้วก็จะมาบอกปัญหาวิธีการจัดการทั้งหมด
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับว่า
ได้ค่ะ
พี่หมอจะมาแย้มความลับว่าโรคแต่ละอันจัดการยังไงสำหรับ
ค่ะ
คลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนเท่านี้นะครับแต่ก่อนจะลากันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามของพวกเรา
ครับ
ใช่
ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ